เอาละเอาละ อย่าเสียใจเลยนะ เวลาเจ้าร้องไห้น่ะไม่เห็นสวยเลย เออนี่ เอางี้ก็ได้นะข้าจะทำตามที่เจ้าสั่งก็ได้ไม่ไปไหนอีกแล้ว ดีไหม ฮะ
เจ้าแค่ตามใจข้า ไม่ไปตอนนี้พรุ่งนี้ก็จะไปอีก เจ้าหลอกข้า
โธ่นี่ไม่ได้หลอกข้าพูดจริงๆนะ ถึงข้าไม่กลัวตายแต่เจ้าก็รู้ออกมาข้างนอกนั่นน่ะถ้าถูกชาวบ้านเฉือนเนื้อไปชิ้นๆนะคงเจ็บพิลึกเลยฮะ เออเข้ามาประตูไม่ได้ปิดอ่ะ
พี่เลหู <laughs> ยินดีด้วยนะ
อ้าวน้องหลาน ยินดีเหรอข้าจะตายอยู่แล้วมีอะไรน่ายินดีอีกก็
เฮ้ย คุณหนูยิ่งสวยกว่าน้องเล็กของท่านเป็นกองแถมยังดีต่อท่านยังกับอะไรดีไม่น่ายินดีด้วยหรอกเหรอ
โอ้โห เออ
ขำอะไรอ่ะ
นี่ นางเป็นธิดาเทพของภาคตะวันจันทรา อยู่ใต้หนึ่งคนอยู่เหนือนับหมื่นฐานะสูงส่งแค่สั่งคำเดียวคนก็ตายเป็นร้อยเป็นพันละ แล้วข้าเนี่ยเป็นแค่ศิษย์ปลายแถวของหัวซานเท่านั้นและรู้สึกน่าขำมาสิ
หน้าขำแล้วอยู่ต่อทำไมล่ะ
ก็
ฮะ
ก็ไม่อยากจะให้นางเสียใจ
ฮะ
ข้าไม่เข้าใจเลยทำไมนางมาชอบพอข้าได้นะ ข้าบาดเจ็บจนวรยุทธ์สูญเสีย ตอนนี้ก็เหมือนคนพิการคนหนึ่ง แถมยังใกล้วันตายอีกด้วยทำไมนางจึง <laughs> สงสัยพรรคตะวันจันทราเนี่ยไม่มีผู้ชายที่หน้าตาพอใช้ได้ละมั้งว่ามา
นี่ และหูชงมันจะมากไปแล้วนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณหนูดีต่อเจ้าแค่ไหนเจ้าว่านางแบบนี้ได้เหรอ และขอบอกให้รู้นะนางไม่น่าหนาเหมือนข้า ขี้อายยิ่งกว่าใครๆ อุตส่าห์ยอมลดตัวลดเกียรติเปิดเผยต่อเจ้าก็แสดงว่าเจ้าโชคดีมหาศาลแล้ว
โอ้ย
ยังจะว่านางอีกเหรอไม่รักดีบ้างเลย
เขาเขา
ข้าทำไม
ก็ขอโทษก็ได้ ก็เพราะข้าคิดไม่ออกนี่ว่านางชอบข้าตรงไหน แม่นาง
ทำไมไม่นอนพักให้มากล่ะ ออกมานี่ทำไมเนี่ยกลับไปซะ
อืม แม่นาง ข้ามีปัญหาอย่างหนึ่งอยากหารือด้วย
ไม่ต้องพูดหรอก คนของข้าสืบได้ว่าเทียนปอกงถูกจับไปวัดเส้าหลิน ข้าส่งคนไปช่วยแล้วล่ะ
เรื่องของเทียนปอกวงน่ะประมุขหลานบอกข้าแล้ว แต่ แต่ที่ข้าจะหารือไม่ใช่เรื่องนี้ คราวนี้ ข้าต้องไปจริงๆแล้ว เจ้าอย่าตามหา และอย่ารั้งเขาอีกเลยนะ
ลืมแล้วหรือว่าเคยรับปากอะไรข้าไว้ ไม่รักษาคำพูดนี่
เจ้าต้องเข้าใจสิ ข้าไม่อยากให้ตัวเองเสียใจรวมทั้งเจ้าด้วย
ได้ ถ้าอยากไปจริงก็เชิญเลย ข้าจะไม่ห้ามอีก เพราะถึงบังคับให้อยู่ต่อ เจ้าไม่มีความสุขมันก็เท่านั้น
หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยได้เจ้าดูแลอย่างดี พยายามรักษาข้าทุกวิถีทาง ข้าซาบซึ้งมาก แต่ว่า ข้าอยู่ต่อไม่ได้ เพราะอีกไม่นานเนี่ย ผมข้าคงจะร่วงหมดเนื้อหนังแทบไม่มี ดูแล้วเหมือนซากศพ จะทำให้เจ้าตกใจ
เขาไม่กลัวไม่กลัวอะไรทั้งนั้น พูดแบบนี้แล้วจะยอมอยู่ต่อหรือเปล่าล่ะ
ความห่วงใยที่จะมีต่อข้านั้น ข้าย่อมรู้ดีแก่ใจ แต่ตอนนี้เหมือนตายไปแล้วครึ่งชีวิต ข้าไม่อยากสร้างกรรมให้ตัวเองอีก ข้าตายไม่เสียดายหรอก แต่ถ้าเจ้าเสียใจเพื่อข้า ข้าคงเป็นทุกข์หนัก
เจ้าอาจไม่ตายก็ได้ ข้าจะหาวิธีรักษาเจ้าใหม่นะ
ขนาดหมอเพ้งยังบอกว่าข้าไม่มีหวังละ ก็คงจะหมดหวังจริงๆถึงเจ้าทุ่มเทอีกเท่าไหร่ มันก็เสียแรงเปล่า
ตราบใดที่มีหวังข้าจะไม่รามือ ไม่แน่อาจมีปาฏิหาริย์ก็ได้นี่
<laughs> คนเราเกิดมาล้วนต้องตายเท่านั้นเนอะ ถึงข้าอายุสั้น แต่ชั่วชีวิตไม่เคยทำเรื่องผิดบาปต่อใครเลย สามารถเชิดหน้าตายอย่างหายห่วง ไม่เหมือนคนบางคนหรอกดิ้นรนไขว่คว้าชื่อเสียงลาภยศสุดท้ายก็ว่างเปล่าสบายใจสู้ข้าสักนิดก็ไม่ได้เลย <laughs> ข้าพูดจริงๆนะ ตอนนี้หมดห่วงโล่งใจจริงๆเลยเพราะฉะนั้นเจ้าไม่ต้องเสียใจแทนข้าอีกนะ ชีวิตที่ยืนยาวไม่เท่ากับชีวิตที่มีคุณค่า <laughs> ที่แล้วมาน่ะข้าผ่านทุกสุขมาเกือบหมดแล้วและยังมาเจอเรื่องแปลกๆที่น่ายินดีก็คือก่อนจะตายเนี่ยได้รู้จักบุคคลสำคัญที่ยิ่งใหญ่อย่างเจ้า มันแทบไม่น่าเชื่อเลยแค่นี้ก็พอแล้ว
เจ้าจะพูดโกหกถึงเมื่อไหร่กัน ถึงช่วยสบายใจขึ้น
ข้าไม่ได้โกหกนะ ที่พูดมาเป็นความจริงทุกคำจะมีฐานะสูงส่งในยุทธภพเป็นที่เกรงขาม ของเหล่าชาวยุทธมากมาย จะเป็นผู้หญิงเก่งที่หายาก